เตาฮีดฮากีมียะห์ คือ เดี๋ยวพี่น้องที่ไม่เคย เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะอะไรเตาฮีดคืออย่างเนี้ยผมพูดไปในตอนแรกหน่อยนะเตาฮีดก็คือการให้เอกภาพ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นวิธีการ ไม่ใช่หลักการ อะกีดะห์ของอะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ข้อที่หนึ่งรุกลอีมานคืออัลอีมานุบิลลาห์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั่นคือหลักการ ส่วนวิธีการที่จะให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งก็คือเตาฮีดตอนนี้อย่างพวกชีอะห์เนี่ยเอาวิธีการไปเป็นหลักการข้อแรกการศรัทธาของชีอะห์ก็คือเตาฮีดข้อสองอาเดนนูบูวะอิมามะกิยามะอะไรนั่นเอาหลักการเอาวิธีการไปเป็นหลักการแต่ในอิสลามของเรา ศรัทธาโดยหลักการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ส่วนเตาฮีดเป็นวิธีการแล้วถามวิธีการเนี่ยได้มาอย่างไร ได้มาจากอัลกุรอาน กุรอานที่ไหนล่ะโอ้โหเยอะแยะหลายอายะห์ใช่ไหมอย่างเช่นเราอ่านในอันฮัมอ่ะ อันฮัมก็มีตัวบทหลักฐานเตาฮีดรูบูบียะห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญนี้เป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ผู้ซึ่งเป็นร็อบเป็นองค์อภิบาลแห่งโลกทั้งผองนี่คือหลักฐานเรื่องเตาฮีดรูบูบียะห์คือการให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในการเป็นร็อบของอัลลอฮ์เป็นผู้บริหารเป็นจัดการอัลลอฮ์ผู้บริหารจัดการแต่เพียงผู้เดียวไม่มีคนอื่นมาร่วมเลยไม่มีผู้ช่วยเลยไม่มี อัลลอฮ์สร้างแล้วอัลลอฮ์เป็นผู้บริหารจัดการ อียากะนะอบูดุวะอียากะนัสตะอีนอันนี้คือหลักฐานเตาฮีดอูลูฮียะห์ เฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราจะอิบาดะห์เฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราจะเคารพสักการะบูชากราบไหว้ เนี่ยหลักฐาน หรืออัตเตาฮีดอัลอัสมาอวะซิฟะวันซุนว่าซูเราะห์อะไรนะอายะห์ที่เท่าไหร่นะ ซูเราะห์มารยามซูเราะห์ที่97 69นะ65นี่เป็นหลักฐาน ทั้งเตาฮีดรูบูบียะห์อูลูฮียะห์และอัลอัสมาอวะซิฟะแปลว่าการจำแนก เรื่องประเด็นของเตาฮีดวิธีการที่จะทำให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเนี่ยจากพื้นฐานของอัลกุรอานและ หะดีษด้วยตัวบทหลักฐาน ปัญหาว่า มีคนที่มาแยกเตาฮีด อีก สมัยก่อนเราก็เรียนกันมาเนี่ยเตาฮีดมีเตาฮีดรูบูบียะห์อูลูฮียะห์เตาฮีดอัสมาวะซิฟัตในปัจจุบันมีเตาฮีด อะไร ของเองอ่ะ คือ พวกนักการเมืองเขาจะอิงศาสนา เขาก็ต้องตั้งหลักเกณฑ์หลักการเอาศาสนาไปอ้าง เพราะจริงๆแล้วการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์มันอยู่ในสามหมวด แล้ว ใช่ไหมอ่ะคำว่าร็อบความหมายมันขอบเขตไปถึงไหน ร็อบมาจากคำว่ารอบาแปลว่าเลี้ยงดูปกครองอุปถัมภ์ค้ำจุน ความหมายมันกว้างอัลลอฮ์สร้างโลกอัลลอฮ์บริหารจัดการด้วยมันอยู่ในความหมายอันนี้แล้วเพียงแต่ว่าเอามาตั้งใหม่เอาไปใช้เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร เพื่อสนับสนุนแนวคิดอุดมการณ์ทางการเมืองเพราะงั้นพอเราได้ยินเตาฮีดฮากีมียะห์อ๋อนี่มันเรื่องของนักการเมืองจะเอาศาสนาไปครอบแค่นั้นเอง แล้วถามผมนะผมไม่รับอ่ะ เตาถามเตาฮีดไหมเตาฮีดบีเตาฮีดรูบูบิยะห์อูลูฮียะห์อัลอัสมาวะซิฟาตแค่นี้แหละ ไปยุ่งเลยผมการเมืองปวดหัว การเมืองในบ้านเราน่ะปวดหัวพอยัง ยังไม่รู้จะลงเอยยังไงแล้วนะ ปวดหัวพอยัง ยังไม่พอใช่ไหมไปลากการเมืองอียิปต์ออกมาให้เราปวดหัวกันอีกใช่ไหม คือถ้ามันเป็นศาสนาเนี่ยเราเต็มที่นะแต่มันไม่ใช่ศาสนามันไปอิงอยู่กับศาสนา เรื่องการเมือง เดี๋ยวพี่น้องไม่เคยติดตามข้อมูลมาถามเรื่องอย่างนี้คงจะงง